โอเคนะผมว่าต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเจ้าช้างไวไฟอีกแล้วนะครับผมนี่ เจ้าช้างไวไฟอีกแล้ว นะครับท่าน นะครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะเกี่ยวกันต่อแล้วกันนะผมไม่มีอะไรทำนะผมนะเกี่ยวแม่งแต่ข้าวนี่แหละนะครับผมทั้งวัน นะเดี๋ยววันนี้จะขับเจ้าช้างแดงนะผมโดยที่เราจะเอาเจ้าช้างม่วงทำการเกี่ยวไปก่อนแล้วกันนะทุกคนโอเคนะครับผม โอเคนะครับทุกคน นะครับทุกคนครับผม เฮ้ยกูถอยไปอะไรเยอะอีกวะ ถอยเยอะแล้วลูกพี่ถอยเยอะแล้ว ปึ๊บเล็งดีๆนะทุกคนนะ เล็งดีๆเล็งดีๆไว้ แล้วก็กดตัวอูไปเลย จากนั้นเราก็มาขับคันแดงละกันนะครับผม จากแล้วกลาง อุ้มนะครับผมแล้วก็กลางร่มนะครับผมเพราะว่าแดดมันร้อนนะครับผม โอเคครับ กูจะดับเครื่องทำไมวะไอ้เหี้ยเอ้ย หมุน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  เสียงสตาร์ทเครื่องนะครับผม หมุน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  ไม่ได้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 อย่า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 นะครับผม ปึ๊บ เก็บเลยครับผมเก็บเลยครับเดี๋ยวกอนี่ก็ปล่อยไว้นะผมอย่าไปเกี่ยวมันนะครับผม นะมันเข้าคนละชนิดนะครับเข้าคนละชนิดนะครับ สวัสดีครับลูกพี่ครับ สวัสดีครับลูกพี่ครับสวัสดีครับเป็นไงกันบ้างแล้วโอ้โห เกี่ยวเป็นไงกันบ้างแล้วโอ้โห เดี๋ยว อันนี้เป็นโปรแกรมใหม่นะคนโปรแกรม มันอาจจะ บ้าๆนิดนึงนะทุกคน นะครับผม ไม่ได้จะตั้งค่าอะไรหรอมั้ง เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บข้างคะนาก่อนแล้วกันนะผมว่าเก็บไม่ได้หรอก ไม่ได้เก็บได้ปะ เก็บข้างคะนาแล้วกันนะครับผม แหวไปกันเลยครับผมจ้วกันเลยครับนี่ ครับผมบอกลุมสองคันนะไม่เกิน5 นาทีครับบอกได้เลยนะครับผมแป๊บเดียว แป๊บเดียวนะครับลุมสองคันนะ โอ้โปโปปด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  ปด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  โอ้ฟังเสียงดิ ถ้ามึงกี้เป็นเลยมึงกี้ชอบเกี่ยวไม่ได้วะเนี่ยฮะ โอ้ ไม่ต้องเกี่ยวละมันชอบเกี่ยวไม่ได้มันเป็นอะไรไม่รู้นะ เฮ้ย เดี๋ยวเราเกี่ยวตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะไปลุมแปลงนู้นเลยแล้วต่อเลยแล้วกันแล้วทุกคนนะ ลุมต่อไปเรื่อยเลยอ่ะนะครับผม แล้วใครลอยใครมาเหยียบข้าวมาเนี่ย ใส่ไม่ดีเลยเนี่ย จับตีมือเลยเนี่ยเนาะครับผม แหว คือแปลงนี้ผมเพิ่งเคยมาเกี่ยวครั้งแรกนะทุกคน จริงๆอะ เพิ่งเคยมาเกี่ยวนะแปลงนี้ครั้งแรกเลยครั้งแรกในชีวิตเลยนั่นแหละ ใช่เหรอวะครั้งแรกในชีวิตเลยเหรอวะ โอ้สวัสดีลูกพี่ โอ้ซิ่งจังเลยลูกพี่นะ โอ้ ซิ่งมากเลยนะครับซิ่งซิ่งเลยนะครับผมซิ่งซิ่งจะจวดเลยละกันนะครับผม อย่าให้ลูกพี่เขาเกี่ยวมา เดี๋ยวผมไปกันกระดานรอแล้ว เดี๋ยวผมไปกันคณารอนะลูกพี่นะ ต้องไปลงฝั่งนู้นนะครับ ลงฝั่งนี้นะทุกคน ลงฝั่งนี้นะครับ เฮ้ยใจเย็น เยอะ โอ้ คะนาไม่ค่อยสูงนะครับผมแต่คะนาใหญ่นะครับ คะนาใหญ่ใหญ่มาก ว้าว โอเค กันคะนาแปลงใหม่แล้วล่ะครับผมแปลงนี้ว่า15 ไร่นะทุกคนถึงหรือเปล่าไม่รู้ เดาไปอย่างนั้นแหละแล้ว เดาไปอย่างนั้นโอ้โหเยอะ รถลากก็ยังไม่มาเลยเนี่ย รถลากยังไม่มาเลยครับทุกคนครับ เราต้องรอนะครับผมเราต้องรอเกี่ยวไปรอไปนะครับผมไม่ต้องรีบนะครับผม เกี่ยวไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนอะไรมากมายนะครับผม แล้วมันเป็นอะไรเกี่ยวไม่ได้อีกอะ มันชอบเกี่ยวไม่ได้เหรอทุกคนเป็นอะไรไม่รู้ แป๊บ ยาวไปครับผมยาวไปครับผม เดี๋ยวผมกันคณาเสร็จก่อนเอ้าไอ้เหี้ยนั่นเต็มแล้วโอ้โห โอ้โหไอ้บ้านนั้นเต็มแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวกันคณาเสร็จก่อน เดี๋ยวให้เทพร้อมกัน ถ้าไม่กันคณามันเกี่ยวไม่ได้นะคุณ มันจะเหยียบไปมั่วนะครับ เหยียบมั่วทั่วทิพย์ทั่วแดนนะนะครับผม เฮ้ยอะไรวะมึงชอบเกี่ยวไม่ได้จังวะไอ้บ้าเอ้ย โอ้โปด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  เจนเจน เราอย่าไปแตะมันเด็ดขาดครับไอ้นั่นอะไอ้ข้าวคนละชนิดอะอย่าไปแตะมันเลยครับ เดี๋ยวมันเกี่ยวไม่ได้ แล้วรถลากกู โอ้รถลากยังไม่มาเลยนะครับผม เอารถอะไรลากดีวะ รถอีแตนไหม เดี๋ยวรถอีแตนนะผมรถอีแตนละกัน รออยู่นั่นแหละลูกพี่เดี๋ยวกูเต็มก่อน รออยู่นั่นแหละให้มันจอดรออยู่นั่นแหละนะครับผม ปึ๊บนี่ แมบ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น จะกดบีบแต่กดไม่โดนโอ้โหรอได้กี่นาทีแล้ว7 นาทีเองโอ้โหเลยเยอะเลยจัดไปจัดไปจัดไป จัดไปจัดไป บูนบูนบูน เฮ้ยผมยังไม่มีรถลากเลยทุกคน รถลากมีแต่รถอีแตนเล็กๆอ่ะ รถลากใหญ่ยังไม่มีนะครับ รถอีแตนเล็กแม่งก็ ใส่ได้นิดเดียวอุ้มเดียวก็เต็มแล้ว อุ้มสองอุ้มอ่ะเต็มแล้วเต็มรถแล้ว นะมันก็เลยแบบ โอ้ เกี่ยวแบบเซียนๆไปเลยครับผมเกี่ยวแบบเซียนๆไปแล้วแบบจวดๆไปเลยอะนะครับผมนะ เซียนๆจวดๆไปเลยนะครับผม นี่ไงโอ้โหไอ้เหี้ยวนอย่างนี้เลยวะเนี่ย อ๋อเอาต้องมุมมองนี้ถ้าจะวนแบบเนี้ย ที่จริงมันไม่แนะนำแล้วผมเหยียบข้าวเขา ครับแต่ว่าเจ้าของนาไม่รู้ครับผมนะทำไปเถอะเจ้าของนาไม่รู้ ถ้าเจ้าของนารู้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกเรื่องนะผม แวบนี่ เหยียบข้าวช่างมันครับผม เหยียบช่างมันครับเอาให้เสร็จเร็วไปก่อนเลย มันเหยียบข้าวแล้วเดี๋ยวผมเลี้ยวให้ดู เหยียบข้าวจริง เลี้ยวแบบเนี้ย เดี๋ยวเลี้ยวให้ดูนะเห็นไหมเห็นไหมเหยียบข้าว เห็นไหมเหยียบเต็มๆเลยเห็นไหมน่ะ โอ้ เหยียบข้าวชิบหายไปว่าเลยครับผม เฮ้ยจะเต็มแล้วนี่หว่า ชิบหายแล้ว โอ้ข้าวจะเต็มอุ้มแล้วอ่ะลูกพี่เอ้ยอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยโอ้โห เต็มอุ้มเร็วเกิน จะเต็มอุ้มแล้วทุกคนเอาไงดีวะเนี่ย เอาไงดีวะเนี่ยไม่นะ99แล้วเบี้ย 5,000เรียบร้อยโอ้โหเต็มอุ้มเรียบร้อย เฮ้ยมันเต็มเร็วเกินไปบางทีอ่ะ มันเต็มเร็วมากครับทุกคน เต็มเร็วจริงนะเนี่ย ไหวเปล่าไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่าพี่ไหวหรือเปล่า เราจะไปเอารถมาเทไหม ผมมีรถหรือเปล่าเดี๋ยวดูรถแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ โอเคครับผมก็ได้เป็นรถ รถ10 ล้อมาครับเดี๋ยวเราเอารถไอ้พ่วงจอดไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปเอารถ10 ล้อของเราก่อนนี่มา10 ล้อคันนี้แหละนะครับผมนะไป เดี๋ยวเดินทางไปกันเลยครับผมบูนบูนบูน เจนเจนเจนที่กูมองไม่เห็นทางไอ้บ้า สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวก็จกลงก่อนแล้วกันนะผมนี่ โอ้โห มันต้องพัดลมคนนี้ <laughs> โอเคไปเดี๋ยวลุยกันเลยโอ้ยแอร์ออกแอร์ออกเอากระจกขึ้นดีกว่าแอร์ออกแล้วผม <laughs> แอร์ออกแอร์ออกนะผมไม่ไหวเลยจริงๆนะเอียกนี่หมุนเอียกหมุนเอียกนี่ แววปึ๊บ แฟบนี่โอ้โหเซียนชิบหายเดี๋ยวกูมันจะเป็นที่ตรงนี้มันเป็นที่ปราบเซียนนะทุกคน นะ ใครที่เซียนมึงตกหมดอะเอาตกตลอดนะครับผม ตกตลอดนี่ครับเปิดไฟหน่อยละก่อนนะครับผม โอ้ข้ามทางรถไฟหน่อยละกัน นี่ข้ามแรงๆไปเลยเฮ้ย ขอโทษทีนะครับผม ต้นไม้นะครับผม ลอดต้นไม้ไปหนึ่งต้นแล้วครับผมนะ โอเค โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย จะกดบีบแต่ซะหน่อย ไม่กดแล้วนะผมนะนี่ไงกดแล้วนะ มันต้องกดทางตรงอ่ะ นี่ ไม่กดละไม่กดละ สวัสดีครับถึงแล้วครับสวัสดีครับลงคลองไปหนึ่งดอกครับผม ลงคลองไปหนึ่งทีนะครับผมโอ้โห มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับลูกผู้ชายพันดีฮีโร่ฮีโร่ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเอา รถเกี่ยวออกหน่อยแล้วกันนะผมจะถอยไปแล้วกันนะผม ขออนุญาตเอารถเกี่ยวออกหน่อยแล้วกันนะผม รถเกี่ยวไปจอดข้างล่าง แล้วมึงดับเครื่องทำไมวะเนี่ย บูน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  บ้าแล้วกูบ้าแล้วบ้าแล้ว ขออนุญาตรถเกี่ยวออกก่อนแล้วกันนะผมนะขออนุญาตถอยรถลงไปเลยแล้วกันนะผม เฮ้ย เสียงอะไรวะตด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 เมื่อกี้ นะครับผมเปิดไฟหน่อยละกัน นี่โอ้โหไฟเต้นระบำลำชานะครับผม ใจเย็นๆมึงจะถอยตกคันนาเดี๋ยวโอเค นี่ครับผมรถ เช็ค อันนี้แค่ข้าวนะเนี่ยเอารถไอ้นี้มา เอารถ10 ล้อมาเลยครับทุกคน เดี๋ยวไปเอาอีกคันนึงมาก่อนละกันครับผม สวัสดีลูกพี่โอ้โห มึงนั่งชิวเลยนะลูกพี่นะ นั่งชิวอยู่ริมหาดหรือเปล่าเนี่ย เขามีแต่ฮั่นนั่งชิวอยู่ริมหาดไอ้นี่นั่งชิวอยู่บนรถเกี่ยวนะผม ใช่หรือเปล่า นั่งชิวอยู่บนรถเกี่ยวเย้ย แหว นั่งชิวอยู่บนรถเกี่ยวไม่มีความเข้ากันเลย เฮ้ยมึงก็ใจเย็นก่อนดิลูกพี่ เขามีแต่นั่งชิวริมหาดทรายอันนี้นั่งชิวอยู่บนรถเกี่ยว นั่งชิวอยู่บนรถเกี่ยว ไม่มีความเข้ากันแม้แต่นิดเดียวเลยครับทุกคน ไม่มีความเข้ากันเลยนะผมนะ ขออนุญาตเกี่ยวต่อเลยได้นะผม เกี่ยวข้าวนะผมไม่ใช่เกี่ยวต่อ ขออนุญาตเกี่ยวข้าวก่อนแล้วกันนะผม ไปเลยลูกพี่ลุยเลย นะมีเท่าไหร่ลุยให้หมดนะผม ไป ผมอัดอยู่หรือเปล่าวะเนี่ยโอเคอัดอยู่อัดอยู่โอ้โหลงอกไปที ลงอกไปทีนะครับผม แต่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  บูนโอ้โหขึ้นเนิน ขึ้นเนินเยอะ เวลาลงต้องเบาๆนะทุกคนนะ ปูดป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 ด แมวจ้วกันเลยครับผม เดี๋ยวเกี่ยวแปลงนี้เสร็จก็จบเลยนะทุกคนนะครับนี่ เฮ้ยกูโดดรถทำไมมัน โอ้อย่าโดดรถเลยลูกพี่มันไม่ดีต่อสุขภาพนะครับผม ปูนปนปูนปนปูนปนปูนปูน ปนปูนปนปูนทำไมมันกระตุกกันวะลูกพี่ มึงเกี่ยวเร็วๆหน่อยเร็วพี่เอ้ย เกี่ยวเร็วๆหน่อยเร็วพี่เอ้ยนอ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 โอ้เสียงแม่งคนลั่นอ่ะทุกคน โอ้แม่งเสียงอยากดังอ่ะเฮ้ยจะแข่งเหรอจะแข่งเหรอ จะแข่งใช่ไหมเนี่ยจะแข่งใช่ไหมเนี่ย หูกูจะแตกแล้วเดี๋ยวตอนนี้ แวม เสร็จแล้วครับผมเสร็จแล้วครับทุกคนครับเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปต่อแปลงใหม่แล้วก็จะไปต่อ ที่ใหม่ด้วยแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนี้มาโดยตลอดนะครับผมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะผมใครชอบรถอะไรก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะผมนะก็ไอ้นี้ก็ปล่อยมันเกี่ยวมาแล้วกันนะผม นะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ